หน้ายกมากเลย ทุกคนเห็นไหมหน้ายกมากเลยค่ะ แล้ว เรียวเลย หางตาใต้คิ้วแบบเนี้ย ขูดโอ้โห เดรนน้ำเหลืองหรือไล่น้ำเหลืองเสียนะคะหน้าเราจะเด็กลงจริงหรือไม่นะคะว่ามันดูแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูเชื่อได้ยากนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับส้มอีกแล้วนะคะจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะคะนี้ส้มกลับมากับเทรนด์ beauty ที่กลับมาเป็นกระแสอีกแล้วนะคะนี้นะคะไม่ว่าเราจะไถฟีด Facebook TikTok Google หรือ Instagram นะคะเราก็จะเจอเทรนด์นี้ผ่านตาบ้างแน่นอนค่ะทุกคนนั่นก็คือการกัวซานั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะถามส้มเกี่ยวกับเรื่องการกัวซาใบหน้าเข้ามานะคะว่าจริงๆแล้วการกัวซาเนี่ยมันช่วยในเรื่องของทำให้หน้ากระชับเล็กลงริ้วรอยลดเลือนได้จริงหรือไม่นะคะแล้วถ้าทำบ่อยๆอย่างที่หลายๆคนบอกเนี่ยหน้าเราจะเด็กลงจริงหรือไม่นะคะว่ามันดูแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูเชื่อได้ยากนะคะการที่เราเอาแผ่นหินหรืออุปกรณ์มาขูดหรือรูดนะคะบริเวณใบหน้าเบาๆแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเรากระชับได้จริงไหมนะคะส้มนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่ส้มเจอนะคะส่วนตัวส้มเองนะคะส้มเชื่อเรื่องพวกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าส้มทำแล้วก็เห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะคะการกัวซาไม่ใช่ beauty trend ที่เป็นวงแคบค่ะแต่มันเป็นวงกว้างไปทั่วโลกนั่นแปลว่ารับความนิยมจากหลายๆประเทศนะคะถ้าเราสังเกตดูดีๆหรือถ้าเราไปติดตามสื่อต่างๆนะคะเราจะเห็นว่าต่างๆนะคะที่ใช้การกัวซาเนี่ยไปดูแลใบหน้าใน routine ของแต่ละวันนะแบบเวลาทาครีมก็จะใช้แผ่นกัวซาลูดหน้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบรนด์ Sephora เองนะคะเขาก็จะทำแผ่นกัวซาลูกกลิ้งหินออกมาขายนะคะสิ่งเหล่านี้มีทั้งงานวิจัยนะคะแล้วการทดลองนะคะก่อนที่เขาจะทำผลิตภัณฑ์ออกมานะคะเพื่อขายเอาง่ายๆเลยถ้าแบรนด์ใหญ่ระดับโลกแบบนั้นทำขึ้นมานะคะย่อมมีเหตุผลแน่นอนนะคะส่วนตัวส้มเองเนี่ยส้มทำด้วยตัวเองแล้วก็มีบริการลูกค้าแล้วก็มีการสอนเพื่อสร้างอาชีพด้วยนะคะคือลูกค้าที่มาทำเนี่ยเขาก็เห็นผลลัพธ์เนาะโปรแกรมการกัวซาใบหน้าเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ best seller ก็คือขายดีจริงๆเลยนะคะสำหรับร้านสปาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วมันเป็นการลักษณะคล้ายๆกับการเสริมความงามแล้วก็การแบบช่วยบำบัดไปด้วยบำบัดผิวนะคะหลักของการกัวซาคือเอาอุปกรณ์หรือแผ่นหินนะคะแบบนี้มารูดบริเวณใบหน้าใช่ไหมคะเนี่ยรูดไปรูดไปตามแนวนะคะตามแนวลักษณะการยกกระชับหน้าแบบนี้ขึ้น สี่สิบห้า องศาแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะ รูดยกกระชับนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันดูแบบว่าคลายตัวจากที่มันอาจจะหดเกร็งมากๆการที่เราลูดขูดแบบนี้นะคะทุกคนมันจะช่วยเดรนน้ำเหลืองหรือไล่น้ำเหลืองเสียนะคะที่มันสะสมอยู่บริเวณนี้นะคะไล่ออกไปทิ้งตามท่อน้ำเหลืองใหญ่นะคะต่างๆนะคะแล้วในขณะที่แผ่นหินเนี้ยค่ะลูดไปแบบนี้มันจะเกิดความร้อนอุ่นๆค่ะซึ่งความร้อนอุ่นๆนี้นะคะหรือการรูดแบบนี้นะคะมันจะทำให้ กระตุ้นหรือเพิ่มการไหลเวียนเลือดนั่นเองค่ะทุกคน นั่นแปลว่าเมื่อเกิดการไหลเวียนที่ดีขึ้นนะคะ เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น ได้นำพาออกซิเจนสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงบริเวณเซลล์ต่างได้ดีขึ้น มันก็จะทำให้ร่างกายของเรา healing ตัวเองเป็นการกระตุ้นการฟื้นฟูตัวเองนะคะ มันก็จะบ่งบอกมาในเรื่องผิวของเรา ผิวของเราก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วร่างกายเนี่ยเราไม่มีของเสียไม่เกิดการบวมนะคะ มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูกระชับขึ้นแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน เนี่ยคือหลักการง่ายๆของเขา วันนี้จะมาทำการกัวซาไมหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ดูให้รู้กันไปเลยว่าหลังทำเนี่ยหน้ามันจะเล็กลงเลยไหม แล้วก็มันกระชับขึ้นเลยไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็อุปกรณ์นะบอกเลยว่าการกัวซาง่ายมาก ถ้าเราทำในรูทีนของเราในประจำวันนะคะ เราก็ทาครีมให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เซรั่มลงเลยค่ะ เซรั่มตัวไหนหรือครีมตัวไหนที่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีความชุ่มชื้นนะ ส้มแนะนำอะไรที่เป็นชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มันแบบว่าไม่แห้งง่ายนะคะ เราก็ใช้แผ่นกัวซานะคะ รูดในขณะที่เราทาครีมทุกวันได้เลย มันเป็นการไล่น้ำเหลืองเสียนะคะ เคลียร์ของเสียนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นเพิ่มการไหลเวียนนะคะ ในทุกๆวัน เหมือนร่างกายของเราค่ะ ได้ดีท็อกซ์ของเสียออกไปทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เลยหน้าเราจะกระชับค่ะ แล้วก็ผิวเราก็จะดีด้วยนะคะ เวลากัวซานะคะ อย่าปล่อยให้หน้าแห้งเด็ดขาดนะคะ ทุกคน ส่วนตัวส้มเองเนี่ยเวลาทำนะ ส้มก็จะกัวซาที่หน้าแล้วก็คอด้วยนะคะ เพราะว่าส้มจะเน้นเรื่องเอ่อต่อมน้ำเหลืองเนาะ อันนี้ก็จะเป็น facial oil ทั่วไปค่ะ ใครที่ไม่เคยรู้จักการกัวซาเลย ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลย แล้วก็ลองทำตามแบบนี้เลยนะ ส้มจะทำเป็นแบบเทคนิค basic เลยนะคะทุกคน ถ้าใครเริ่มกัวซาตั้งแต่แรกอะลองทำแบบนี้ดูนะ ก็จริงๆแผ่นกัวซามีหลากหลายรูปแบบเนาะ วันนี้ส้มใช้อันนี้เพราะว่าเขาจะมีมุมหลายๆมุมนะคะ ที่แบบเข้ากับหน้าเราแล้วก็ใช้ได้งานได้เยอะนะก็ ก็คือการขูดอะที่ละสิบครั้งก็ได้ขูดเบาๆ อันนี้เอาแบบเบาๆเลยนะ ลูดขึ้นไป สี่สิบห้า องศา เอาง่ายๆเลยคือจากคางนะคะ มุมปากไปจนถึงหน้าใบหูก็ได้ ที่ละสิบครั้งเบาๆเลยค่ะ เวลากดน้ำหนักถ้าเราทำตอนแรกๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ไม่ต้องกดแรงเนาะ กดเบาๆนะคะ ต่อมานะคะ ก็มุมนี้ค่ะทุกคน นี่ตรงนี้นะคะ ปีกจมูก ไปจนถึงขมับแบบนี้นะคะ รูดเลย แล้วแต่เรานะคะ อันนี้มันมีหลายมุมนะคะ ส้มก็จะใช้มุมที่ส้มถนัดได้ รูดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ สิบครั้งพอค่ะ ยกนะคะสูงสูง เนี่ยค่ะถ้าใครเพิ่งทำครั้งแรกนะคะก็ดูอย่างนี้แล้วคุณก็ลูดขึ้นแล้วก็ยกเห็นไหมอย่างนี้ง่ายๆนะคะ ทำเบาๆถ้าทำครั้งแรกนะคะแนะนำให้ทำเบาๆอย่าลงน้ำหนักมือเยอะแต่ใช้วิธีการเนี่ยลูดแบบเนี้ยให้มีความสม่ำเสมอนะคะ โอเค ต่อมานะคะใต้ตานะคะก็จะใช้มุมลักษณะแบบนี้นะคะใต้ตา ลูด นี่นะคะก็ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยใต้ตาก็ใต้ตานี้ก็จะเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นผิวที่ค่อนข้างบอบบาง ยกขึ้นมาอย่างนี้ลูดแล้วยกเห็นไหม ลูดไปตามแนวหน้าเลยเนี่ยใต้ตาเราก็จะลูดแบบนี้ไล่ผ่านตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ถึงขมับสูงๆอันนี้ก็จะเป็นการเดนน้ำเหลืองนะคะลดถุงใต้ตาต่างๆเนาะบอกเลยนะถ้าใครที่มีปัญหาตาเหี่ยวตาแบบอะไรเงี้ยลองลองลองลูดด้วยกัวซาดูนะคะดีมาก คิดอะไรไม่ออกก็กัวซาไว้ก่อนนะคะเพราะบางทีคนแบบนวดหน้าแล้วขี้เกียจอะเนาะก็กัวซาเนี่ยง่ายมากๆทุกคนดู เห็นไหมคะ แต่ทำเบาๆนะคะทุกคนอย่าไปแบบกดน้ำหนักค่อนข้างเยอะอะไรต่อมานะคะใครที่ตาปูดตาบวมอย่างส้มเนี่ยจะชอบตาปูดตาบวมถ้านอนดึกนะคะส้มก็จะใช้อันนี้ขูด รูดเบาๆอย่างนี้เลย ง่ายมากๆค่ะทำที่บ้านด้วยตัวเองก็ได้ถ้าแบบ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าเราแบบว่า อยากจะดูแลจริงจังนะคะไปทำที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคที่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะคะดูแลใบหน้าของเราได้ดีกว่านี้เนาะองศาการทำเองเนี่ยเวลาเราลูดขึ้นกับคนที่ทำให้เราเนี่ยคนละแบบนะคะเวลาคนอื่นทำให้เราเนี่ยน้ำหนักมือมันจะดีกว่านะคะแต่ว่าเราก็ใช้วิธีนี้ดูแลตัวเองไปได้นะคะได้ ลูดโค้งๆแบบนี้นะคะสิบครั้งก็พอโอ้โหทุกคนดู อ่ะต่อมานะคะก็คือบริเวณหน้าผากเนาะ หน้าผากนะคะลูดออกไปอย่างนี้ ใครชอบปวดแบบ ปวดหัวปวดหน้าผากบ่อยๆนะคะ อ่ะหน้าผากนะคะก็จะลูดออกมาแบบนี้นะคะใครปวดหัวนะคะตรงนี้มีริ้วรอยนะคะก็กัวซาด้วยท่านี้ได้เลยค่ะ โค้งอื้อแบบนี้ทันไหมคะอ่ะสิบครั้งเท่านั้นเองนะคะในชีวิตประจำวัน แค่นี้เองนะคะทุกคนแล้วก็ใครนะที่เหมือนกับชอบปวดกระบอกตานะโดยส่วนตัวส้มเองส้มก็จะ ใช้กัวซานะคะแผ่นกัวซาคุณเลือกมุมใดมุมหนึ่งของแผ่นกัวซาของคุณที่คุณมีนะแล้วก็ขูดใต้คิ้วแบบเนี้ย ขูดโอ้โห คือจะบอกว่าตรงนี้นะคะ พังผืดแน่นมากแล้วก็ มันจะบวมๆนะมันก็จะทำให้ปวดศีรษะได้ง่าย ขูดแบบนี้ค่ะทุกคนขูดออกไป มันจะร้อนหัวคิ้วเลย สักสิบครั้ง แล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงคอลูดลงมาตรงนี้คือต่อมน้ำเหลืองใหญ่เลยนะคะทุกคน ลูดลงมาแบบนี้ตรงๆ ถ้าคุณปวดคออยู่อะไรเงี้ยตรงนี้ตึงๆนะก็สามารถขยับไปขูดตรงนี้ลงๆได้นะคะ สุดท้ายต้องจะเก็บเหนียง นะคะจะเก็บเหนียง ปกติอ่ะเขาก็จะเก็บเหนียงขึ้นไปใช่ป่ะแต่ส้มมาชอบมาเก็บเหนียงตอนสุดท้ายเพราะว่าเหนียงเนี่ยมันมีแบบพวกไขมันพวกอะไรเยอะใช่ไหมก็จะไล่ลงต่อมไปเลย หมุนก็ขึ้นลงมา รูดตามนะรูดอย่างนี้นะทุกคนรูดอื้อไปแล้วก็ลง เดี๋ยวทุกคนดูความมหัศจรรย์ของมันค่ะ โอเค อ่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้คือทำไปแล้วครึ่งหน้าทุกคนดู เป็นไงบ้าง <laughs> เห็นไหมคะหน้ายกมาก หน้ายกมากเลยทุกคนเห็นไหมหน้ายกมากเลยค่ะแล้ว เรียวเลย หางตาดูยกขึ้นทันทีเห็นไหมคะและให้ทุกคนสังเกตเหนียงกรอบหน้า ชัดไหมอืม เวลาหน้ามันบวมๆเขาก็จะทำอย่างเงี้ยมันจะกระชับเลยทันทีง่ายและรวดเร็วที่สุดนะคะ เรียบร้อยคือทันทีทันใด หน้าแบบว่าลิปเล็กแล้วก็ริ้วรอยตื้นขึ้นร่องกงร่องแก้มต่างๆนะคะ ตาบงตาบวมคือดีขึ้นเลยเห็นไหมคะทำได้ทุกวันแล้วก็แค่แบบใช้อันเนี้ยแล้วก็ลูดลูดไปนะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยบางทีเราขี้เกียจนวดหน้าอาจนวดหน้ามันอาจจะแบบผลลัพธ์ต่างกัน แต่ว่าการกัวซามันก็เป็นการรักษาเชฟหน้าของเรา แล้วก็ความกระชับได้ดีที่สุดก็คือช่วยรักษานั่นแหละนะคะ ให้มันอยู่ทรงได้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็เร็วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ